เย็บ yep, แล้วฝีเข็มจกักไม่สวยได้เป็นถั่วงอกค่ะปัญหานี้นะคะเป็นปัญหาที่คนใช้งานจักเก็บผ้าต้องเคยเจอแน่นอนค่ะสาเหตุหลักๆเลยนะคะสาเหตุที่1ค่ะเกิดจากการร้อยได้บนแล้วก็ร้อยได้ล่างไม่ถูกต้องนะคะให้ตรวจสอบการร้อยได้บนก่อนเลยค่ะส่วนมากนะคะที่ยุ่งเจอปัญหาค่ะ คือลอยได้บนค่ะไม่ผ่านเข้าไปในฉิงความตึงได้บนนะคะไม่ยกตีนผีขึ้นก่อนการลอยได้ทําให้ฉีงความตึงได้ไม่เปิดออกค่ะทําให้ได้บนไม่แน่นฝีเข็มไม่สวยและแตะเข็บเป็นถั่วงอกค่ะก่อนการลอยได้ค่ะต้องยกตีนผีขึ้นควรใช้มือทั้งสองข้างนะคะจับได้ให้ตึงเล็กน้อยให้ได้เข้าไปในฉีงความตึงได้ด้วยค่ะ ร้อยได้ผ่านคันกระตุกจากขวาไปซ้ายร้อยได้ใส่เข็มแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะวิธีการตรวจสอบความตึงได้ของได้ด้านบนนะคะให้ลองวางตีนผีลงแล้วดึงได้ออกจากเข็มแบบนี้ค่ะถ้าดึงได้แล้วตึงแบบนี้แสดงว่าร้อยได้ถูกต้องนะคะแต่ถ้าดึงแล้วได้ไม่มีความตึงค่ะไหลลื่นออกจากเข็มแบบนี้แสดงว่าได้ไม่เข้าฉิงความตึงได้บนนะคะตรวจสอบการร้อยได้ล่างค่ะ ถ้าเป็นระบบกระสวยแนวนอนนะคะเวลาใส่กระสวยกระสวยต้องหมุนทวนเข็มน,นาฬิกานะคะจับได้ร้อยเข้าร่องเหล็กตรงกลางตรงนี้แล้วดึงไปทางด้านซ้ายมือเล็กน้อยแบบนี้ค่ะถ้าเป็นระบบกระสวยแบบกระโหลค่ะกระสวยต้องหมุนตามเข็มน,นาฬิกานะคะ ต้องจับได้ร้อยเข้าไปในร่องของกะโหลกดึงได้ให้ออกมาอยู่ในล่องความตึงได้ตรงกลางแบบนี้นะคะก่อนการเย็บใช้งานค่ะจําเป็นต้องดึงได้ล่างที่กระสวยขึ้นมาด้านบนก่อนนะคะจะทําให้ได้ไม่พันกันตอนเริ่มต้นเย็บนะคะ สาเหตุที่2ค่ะใช้กระสวยไม่ตรงรุ่นหรือผิดประเภทนะคะซึ่งกระสวยจากเก็บผ้าของจากแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อจะมีขนาดและน้ำหนักไม่เหมือนกันควรใช้กระสวยที่ออกแบบมาเฉพาะจากเก็บผ้ารุ่นนั้นๆน,น,นะคะให้ตรวจสอบได้ที่พันกรอใส่ในกระสวยด้วยนะคะตัวเส้นได้จะต้องไม่พันกันไม่หลวมต้องเรียงตัวสวยและแน่นแบบนี้ค่ะ สาเหตุที่3ค่ะใช้เข็มผิดประเภทนะคะใส่เข็มไม่ถูกต้องควรใช้เข็มให้เหมาะสมกับชนิดของเนื้อผ้านะคะซึ่งเข็มจักเย็บผ้าของเบอ n ์นีมีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะถ้าปลายเข็มงอหรือทื่อนะคะควรจะเปลี่ยนทันทีค่ะเวลาใส่เข็มต้องเอาด้านแบนไว้ด้านหลังนะคะแล้วก็ดันเข็มขึ้นให้สุดแกนค่ะขันน็อตให้แน่นนะคะสาเหตุที่4ค่ะปรับค่าความตึงได้ไม่เหมาะสมนะคะการทำงาน จากเย็บผ้าถ้าฝีเข็มตะเข็บผ้าด้านหลังไม่สวยตัวได้ไม่แน่นหลวมนะคะสามารถปรับค่าความตึงได้บนให้มากขึ้นเพื่อให้ฝีเข็มผ้าด้านหลังสวยขึ้นค่ะ สาเหตุที่5ค่ะใช้ได้เย็บที่ไม่มีคุณภาพนะคะเส้นได้ไม่เรียบค่ะเป็นปมควรใช้ได้เย็บที่มีคุณภาพนะคะตัวเส้นได้เหนียวแล้วก็เส้นได้เรียบเนียนแบบนี้ค่ะ ได้ที่ใช้นะคะควรเป็นเบอร์ขนาดปกติค่ะจะนิยมใช้ได้เย็บผ้าเบอร์40หรือเบอร์60นะคะสาเหตุที่6ค่ะที่ทำให้เย็บแล้วสีเข็มไม่สวยนะคะอาจจะเกิดจากมีเศษฝุ่นเศษได้ค่ะติดเข้าไปในตัวจักรนะคะควรนำจักรมาเช็คเข้าศูนย์บริการค่ะเช็คล้างทำความสะอาดหยอดน้ำมันอย่างน้อยปีละ1ครั้ง,งนะคะ